สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องขายนะครับ ผมเซลแม็กกี้ร้านดีเจริญยนต์ วันนี้ผมก็จะพามาดูรถสไตล์คลาสสิกจากแบรนด์ Triumph นะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับ Bonneville T100 BUD EKINS นะครับ ก็ทำมาเพื่อ Bud Ekins ที่เขาเป็นนักแข่งโมโตคอร์สระดับตำนานนะครับของอเมริกา ซึ่งคันนี้นะครับก็เป็นสี two-tone นะครับ ส่วนตัวลายเส้นก็ทำมาจาก handmade นะครับ แล้วตัวโลโก้อันนี้ยังมีโลโก้ปีกนกนะครับ จะมีตรงถังน้ำมันด้านบนแล้วก็บังโคลนหน้านะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถปี 20 นะครับ ไมล์วิ่งมาแค่ 3,000 โลนะครับ ราคาร้านเราเปิดขายอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับไฟเลี้ยวเป็น LED นะครับปลอกแฮนด์แบบพิเศษลายเพชรนะครับ แล้วก็มีกระจกปลายแฮนด์นะครับ แล้วก็จะมีตัว crash bar นะครับ แล้วก็กาบหม้อน้ำที่เพิ่มเติมมานะครับ แล้วก็จะมีได้กระเป๋า 2 ใบ แล้วก็ rack หลังเอาไว้วางของนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ก็ผ่านมาตรฐานการคัดรถที่ร้านเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มี warranty ของร้านและบริการหลังการขาย ลูกค้าที่ซื้อรถร้านเรานะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่อง service นะครับ เอารถมา service ที่ร้านเราได้นะครับ มีทีมช่างคอย support อยู่ตลอดนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจซื้อสดคันนี้นะครับ ราคาเราขายอยู่ที่ 399,000 บาทสำหรับลูกค้าที่อยากได้ราคาพิเศษนะครับ ติดต่อผมโดยตรงนะครับ และลูกค้าที่สนใจจัดไฟแนนซ์คันนี้ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 60,000 บาท ผ่อนเดือนละประมาณ 7,500 บาท ผ่อนได้สูงสุด 4 ปีหรือ 48 งวดนะครับสำหรับเอกสารการจัดไฟแนนซ์คันนี้นะครับ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านอย่างละ 3 ชุดนะครับ ใช้คู่กับสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดและ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงคร่าวๆของ Triumph กันนะครับ ตัวเสียงเครื่องยนต์ Triumph ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะครับ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมของรถบิ๊กไบค์รุ่นนี้และรุ่นอื่นๆในร้านเรานะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่ร้านค้าใน Facebook ร้านดีเจริญยนต์นะครับ หรือติดต่อเซลแม็กกี้นะครับ เบอร์ 066162 ตอง0แล้วก็ 4 นะครับ ติดต่อได้ 24 ชั่วโมงนะครับ หรือว่าถ้าโทรมาแล้วผมไม่ได้รับรบกวนเมมเบอร์ทักไลน์มานะครับ จะตอบกลับภายใน 24 ชั่วโมง เช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook ร้านดีเจริญยนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ